สวัสดีครับ ปอนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำในเรื่องของวิธีการเชื่อมต่อระบบ Chat Center กับ LINE Official Account และตัว Facebook Page นะครับเอายังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาเริ่มที่การเชื่อมต่อกับ LINE Official Account ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องมีการเปิดการใช้งานฟังก์ชัน Messaging เอ พี ไอ ของ LINE Official Account นะครับ โดยต้องเปิดใช้งานและตั้งค่าเพิ่มเติมที่ LINE Developer Account ซึ่งสามารถลงทะเบียนและตั้งค่าเชื่อมต่อกับ ChatDay ได้ตามขั้นตอนนะครับก่อนอื่น หลังจากที่เราลงทะเบียนตัว LINE Developer Account มาแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัวหน้าของตัว LINE ในการจัดการนะครับ ก็คือตัว link manager dot line dot biz นะครับ ส่วนนี้นะครับเมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ มุมขวาข้างบนของตัว LINE Official Account Manager นะครับ ให้เราคลิกที่ฟันเฟืองตั้งค่า แล้วก็มาคลิกที่ด้านข้างนะครับ แท็บฝั่งซ้ายนะครับ ให้คลิกที่คำว่า Messaging เอ พี ไอ นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้เข้าไปนะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เราไม่มีการเชื่อมต่อนะครับ ให้เรามาคลิกที่คำว่าใช้ Messaging เอ พี ไอ นะครับ ตรงปุ่มสีเขียวตรงกลางนะครับ ในส่วนนี้นะครับให้เราลงทะเบียนข้อมูลนักพัฒนาโดยการกรอกชื่อนะครับ ส่วนนี้แนะนำให้ใส่เป็นชื่อธุรกิจนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ เมื่อเรากรอกทั้งสองส่วนนะครับ ให้เรามาคลิกที่ปุ่มยอมรับนะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมานะครับว่าเราตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับ เมื่อเราตรวจสอบชื่อและอีเมลที่ถูกต้องแล้วให้เราคลิกที่ปุ่มตกลงนะครับ นั้นตัวระบบจะให้เราเลือก provider นะครับ ให้เรามาคลิกที่คำว่าสร้าง provider นะครับ แล้วก็ให้เราใส่ชื่อเข้าไป ซึ่งตรงนี้ก็แนะนำให้ใส่ชื่อธุรกิจ เมื่อเรากรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาคลิกที่ปุ่มยอมรับด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับก็สามารถใส่ลิงก์นโยบายความเป็นส่วนตัว และข้อกำหนดการใช้งานบริการเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งในกรณีหากไม่มีนะครับ ก็สามารถไม่ระบุได้นะครับส่วนนี้ปอนเว้นไว้ก่อนนะครับ แล้วปอนก็คลิกที่ปุ่มตกลงด้านล่างนะครับ เมื่อเราคลิกตรงนี้นะครับ ให้เรามาตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ว่าชื่อบัญชีกับชื่อ provider ตรงตามที่เราต้องการตั้งหรือเปล่านะครับ เมื่อเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วให้เราคลิกที่ปุ่มตกลงนะครับ เมื่อเราคลิกยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะมีการแสดงข้อมูลนะครับตัว Channel ไอ ดี นะครับ แล้วก็มี Channel Secret นะครับ ทั้งสองส่วนนี้นะครับ ให้ท่านคัดลอกข้อมูลตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อใช้สำหรับการตั้งค่าเชื่อมต่อที่ตัว ChatDay นะครับ เมื่อเราคัดลอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราตั้งค่าเพิ่มเติมที่ตัว LINE Developer Account โดยคลิกลิงก์ตัว LINE Developer นะครับ ในหน้าตั้งค่า Messaging เอ พี ไอ นะครับ โดยตรงนี้นะครับ ให้เรามาคลิกที่คำว่าตั้งค่าเพิ่มเติมได้ที่ LINE Developer ด้านล่างนะครับ หรือเราจะคลิกที่ตัวลิงก์ developer dot line dot biz slash console ก็ได้ สมมุติปอนเข้ามาที่ตัว ยู อาร์ แอล นี้นะครับ developer dot line dot biz slash console นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีตัวระบบนะครับ จะมีการแสดง Channel ของธุรกิจที่เราสร้างไว้นะครับ ให้เราคลิกไปยัง Channel และคลิกไปที่เมนู Messaging เอ พี ไอ นะครับ อันนี้เห็นไหมฮะ ของปอนมีการสร้าง Channel ไว้นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ไปนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ตัวหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราเลือกที่ตัวธุรกิจตรงนี้เข้าไปนะครับ ที่เราสร้างขึ้นมา แล้วก็ให้เรามาคลิกที่คำว่า Messaging เอ พี ไอ นะครับ เมื่อเรามาที่ตัวหน้า Messaging เอ พี ไอ นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาที่ด้านล่างสุดนะครับ จะเห็นตัวเมนูคำว่า Channel Access Token นะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มคำว่า Issue ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ระบบจะมีการสร้าง Channel Access Token ให้เราคัดลอกข้อมูลตรงนี้นะครับ เพื่อนำไปใช้ในการตั้งค่าตัว Chat Day นะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ เครื่องหมาย Copy นะครับ ตรงนี้ก็คือมีการคัดลอกไว้แล้ว เมื่อเราคัดลอกข้อมูลที่เราเตรียมการไว้นะครับ ให้เรากลับมาที่ตัวหน้า อาร์ เอ็ม พี ของเรานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ตัว Chat Day นะครับ เมื่อมาที่ Chat Day แล้วนะครับ ให้เราไปที่ฟันเฟืองมุมขวาด้านบนนะครับ เพื่อเข้าไปสู่ตัวหน้าตั้งค่าของตัวเครื่องมือ Chat Day นะครับ ตรงแถบฝั่งซ้ายเวอร์ชันล่าสุดนะครับ จะมีคำว่า Chat Center อยู่นะครับ ให้เราคลิกที่เมนูอันแรกนะครับคำว่าเชื่อมต่อกับ ไลน์ นะครับ เมื่อเราเปิดมาที่ตัวเชื่อมต่อกับ ไลน์ แล้วนะครับ ให้เรากดเปิดการใช้งานตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าเชื่อมต่อกับ ไลน์ นะฮะ แล้วก็ให้เรานำข้อมูลแต่ละส่วนนะครับ ที่เราคัดลอกไว้นำมาใส่ทีละจุดนะครับ ตั้งแต่ตัว Channel ไอ ดี Channel Secret แล้วก็ Channel Access Token นะครับ เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำอีกส่วนหนึ่งคือเป็นการตั้งค่าเพิ่มเติมที่ตัว LINE Official Account นะครับ ให้เรามาคัดลอกตัว ยู อาร์ แอล ของ Webhook ในตัวเครื่องมือ Chat Day ตรงนี้นะครับ เพื่อนำไปใช้ในการตั้งค่าเพิ่มเติมที่ตัว LINE Official Account นะครับ กดคัดลอกด้านหลังนะครับ เมื่อเราคัดลอกแล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่ตัวการตั้งค่าของตัว LINE Official Account นะครับ ก็กลับมาที่ตัวหน้าเดิมนะครับ ตัวหน้า Messaging เอ พี ไอ นะครับ จะมีตัวช่องว่างอยู่ตรงคำว่า ลิงก์ของ Webhook ส่วนนี้ให้เราว่างตัวของ ยู อาร์ แอล ที่เราคัดลอกไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็กดที่ปุ่มบันทึกด้านหลังนะครับ ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องเป็นการตั้งค่าการตอบกลับนะครับ โดยการไปที่แท็บด้านข้างนะครับ ให้เราคลิกที่คำว่าตั้งค่าการตอบกลับ แล้วส่วนนี้นะครับ จะมีคำว่าการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ ให้เราเปลี่ยนจากคำว่าแชทตรงนี้นะครับ โหมดการตอบกลับให้เปลี่ยนคลิกเป็นคำว่าบอทนะครับ ระบบจะถามนะครับว่าเราจะมีการเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ จะมีการเปลี่ยนการโทรและข้อความตอบกลับโดยอัตโนมัตินะครับดำเนินการต่อเรากดตกลงนะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับ สิ่งที่เราตั้งค่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการเปิดการใช้งาน webhook นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาที่การตั้งค่าอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็ตรงคำว่า webhook ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนจากปิดเป็นเปิดนะครับเพียงเท่านี้เราก็จะมีการเชื่อมต่อตัว LINE Official Account กับตัว Chat Day แล้วนะครับสำหรับตัว LINE นะครับ เมื่อเรากรอกทั้ง สาม ช่องแล้ว ทั้งตัว Channel ไอ ดี Channel Secret แล้วก็ Channel Access Token นะครับ ให้เรามาคลิกที่ปุ่มบันทึกอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อเรา คัดลอกตัว ยู อาร์ แอล Webhook ไปใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มคำว่าบันทึก เมื่อเราบันทึกแล้วนะครับ ระบบก็จะมีการตั้งค่า Webhook เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราจะทำกันนะครับ ก็คือเป็นการเชื่อมต่อกับตัว Facebook Page นะครับ ต่อจากการเชื่อมต่อจาก ไลน์ นะครับ ให้เรามาคลิกที่เมนูอันที่สองนะครับคำว่าเชื่อมต่อกับ Facebook นะครับ อ่ะส่วนนี้นะครับ เมื่อเราคลิกที่เชื่อมต่อกับ Facebook แล้วให้เรามาคลิกที่ปุ่มสีฟ้าตรงกลางนะครับคำว่าดำเนินการต่อด้วย Facebook อ่ะแล้วก็ส่วนนี้ก็ระบบจะถามว่าให้เรา continue ด้วยตัว Account ที่ เราล็อกอินไว้ของตัว Facebook หรือเปล่านะครับ อันนี้ปอนก็กด continue ตามชื่อตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็จะมาเลือกตัวเพจที่จะใช้กับตัว Chat Day นะครับอย่างของปอนก็เป็นตัวเพจที่ชื่อว่า Planet Milk Tea ตรงนี้นะครับ ปอนก็คลิกตรงนี้กดถัดไปนะฮะ แล้วก็ระบบจะถามว่าเราจะยืนยันให้ตัว Chat Day อนุญาตทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะมาที่ตัวหน้านี้นะครับ ตัวบัญชีของที่เราใช้เข้าสู่ระบบนะครับ จะต้องมีสิทธิ์เป็นระดับผู้ดูแลของตัว Facebook Page ถึงจะสามารถเชื่อมต่อได้เท่านั้นนะครับ อ่ะ ตรงนี้เรากดดำเนินการแล้ว แล้วก็กด done ตรงนี้เข้าไปนะครับ เมื่อเราลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะมีการแจ้งเตือนตรงนี้เข้ามานะครับ ว่าเรามีการลิงก์เข้าสู่ระบบกับตัวเครื่องมือ Chat Day แล้วกดโอเคตรงนี้เข้าไปนะครับ เมื่อเรามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เรามาคลิกที่ปุ่มคำว่าเชื่อมต่ออีกทีหนึ่งนะครับ คลิกที่คำว่าเชื่อมต่อนะครับ ระบบจะถามว่ายืนยันการเชื่อมต่อ Facebook Page หรือไม่นะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มตกลงนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ระบบก็จะมีการเชื่อมต่อกับตัว Facebook เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถยกเลิกการเชื่อมต่อได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่หลายท่านเจอกันหลังการเชื่อมต่อก็คือตัวห้องแชทนะครับ เมื่อกลับมาที่ตัวหน้า Chat Day แล้วไม่มีห้องแชทขึ้น เมื่อมีการทดสอบนะครับ ให้เราทำการตรวจสอบอีกส่วนหนึ่งนะครับ โดยการคลิกไปที่ตัวฟันเฟืองตั้งค่าด้านบนนะครับ เมื่อเรามาที่หน้าตั้งค่าแล้ว ในตัวแท็บเมนูฝั่งซ้ายนะครับ ให้เราคลิกที่คำว่าส่งห้องแชทนะครับ ส่วนนี้เราสามารถจัดการได้ สอง กรณีนะครับ อย่างแรกถ้าเกิดเราเป็นผู้ที่จัดการห้องแชทเพียงคนเดียวนะครับ ในส่วนของการเปิดส่งห้องแชทนะครับ ส่วนนี้เราสามารถกดปิดไปได้เลยนะครับ จากตัวสวิตช์ on นะครับ เปลี่ยนเป็น off นะครับ เมื่อเราบันทึกการตั้งค่าส่วนนี้นะครับ เมื่อกลับไปยังห้องสนทนาก็จะมีห้องแชทขึ้นมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับ กับอีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเรามีคนที่เข้ามาจัดการในเรื่องของตัว Chat Center หลากหลายคนนะครับ มีคนที่เข้ามาช่วยตอบตัวแชทหลายคนมากขึ้นนะครับ ส่วนนี้ให้เรามาเริ่มที่การใช้งานส่งต่อห้องแชทนะครับ โดยการกดเปิดตรงนี้ แล้วตรงนี้เราจะต้องมาตั้งค่าที่ตัวของ Reception นะครับ ให้เรามาคลิกที่เครื่องหมายดินสอด้านหลังนะครับ ตรงคำว่าเครื่องมือด้านหลังของคำว่า Reception นะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้สังเกตที่ชื่อของเราเองนะครับว่าเป็น Reception หรือยังนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็น Reception นะครับ จะไม่สามารถเห็นห้องแชทได้จนกว่าจะมีการส่งต่อห้องแชทนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ของชื่อปอนยังไม่มีการเพิ่มเข้าไปนะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มคำว่าเพิ่มด้านหลังของชื่อของตัวเราเองนะครับ เมื่อเราคลิกเพิ่มเข้าไปแล้วให้เราคลิกที่ปุ่มบันทึกนะครับ ส่วนนี้รายชื่อของเราก็จะออกไปจากเจ้าหน้าที่ที่ไม่สังกัดทีมเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกลับไปยังห้องสนทนานะครับ ก็จะเห็นว่าตัวห้องแชทของเราก็จะมีการขึ้นเรียบร้อยนะครับอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างนี้ก็คือของปอยมีการ ทดสอบดูนะครับว่าเมื่อมีการทักแชทเข้ามานะครับ จะมีการแสดงผลอย่างไรบ้างนะครับ สังเกตดูจากตัวห้องแชทฝั่งซ้ายนะครับ ถ้าเกิดมาจาก Facebook จะมีไอคอน Facebook อยู่นะครับ ถ้าเกิดมาจากตัว ไลน์ นะครับ ก็จะมีตัวไอคอนตัว ไลน์ อยู่นะครับ ถ้าเกิดมาจากตัว Chat Day นะครับ ก็จะไม่ได้มีตัวไอคอนทั้งสองแพลตฟอร์มนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานของตัว Chat Center นะครับ ด้วยการเชื่อมต่อกับตัว LINE Official Account และตัว Facebook Page นะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ